สวัสดีค่ะพ่อแต้มค่ะ
ครับครับผมครับผม
พาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามแนวทางต่องวดของพ่อแต้มเนาะค่ะ วันที่ผ่านมาเนาะค่ะ
ครับ
เข่าเนาะค่ะพ่อแต้ม
ครับ
เข้า073เนาะค่ะ
เอาแบบฟุกๆดอก
เข่าแบบฟุกๆเนาะค่ะท่านผู้ชมพูดนะ ค่ะ
เขาคนละอย่าง
<laughs> วันนี้ก็มาติดตามต่องวดอีกเนาะค่ะ
แต่ว่า เอาแต่
เข่าโต๊ดเนาะค่ะสามตัวโต๊ด
เออ
073เนาะค่ะพ่อแต้ม
เอาแต่เลขล่างไปก่อนเนาะ
เอาครับพ่อ
ค่ะ
พอจะได้แต่เลขล่างมือนี่
เอาพ่อ
ค่ะ เอาตะเล็กลามไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีพ่อแต้มครับ
ครับผม
มาเจอมาพ่อแต้มนะครับผมพอดีครับว่าจะไปหาพ่อแต้มอยู่บ้าน พี่น้อง FC แฟนคลับทั้งช่อง
คือบังเอิญเถอะเนาะบังเอิญมานำกันเถอะเนาะ
ค่ะ
<laughs> บังเอิญครับพ่อกระแปด
บังเอิญมานำกันนะ
<laughs> บังเอิญมาน้องกัน
บังเอิญพ่อ
บังเอิญบังเอิญครับผมเอานี่ครับ ชุดที่ให้พ่อแต้มให้ตองวดนี่ครับชุดบนล่างเนาะพี่น้องนี่ครับ เป็นชุดก้อนโค้งสุดท้าย ชุดที่พ่อแต้มให้ตองวดได้ครับผม073เขา3ตัวโต๊ดครับโค้งสุดท้ายเบ้าเท่ากับมาเปรียบเทียบให้เบิ่งอยู่เด้อครับพี่น้อง FC แฟนคลับถ้าได้ชม
มันบอกมาเปลี่ยน ไปเข้าบนซ้ำ <laughs> เออ
ไปขบนวิ่ง 3เบ้าเท่าเก่าชุดต่องวด ให้ FC แฟนคลับเบิ่งน้ำอยู่ครับผมมาชุดที่พ่อแต้มฟันบนนะครับชุดที่ปล่อยบนนี่ครับ073ครับ เอามารับชมต่องวดน้ำกันพ่อแต้มชุดบนท่านใดๆบอกว่า
ครับได้เอาชุดล่างก่อน
เอาชุดล่างไปก่อน
ครับผม
นะครับเนาะเอา ครับรับชมต่องวด
ครับ
กับพ่อแต้มครับบ่ต้องรอนะครับเนาะเพราะเพิ่นว่า
ค่ะ
วันที่
งวดวันที่1 ตุลาค่ะ
1 ตุลา
1 ตุลาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ชุดบนนี่โดนบ่พ่อ
อืม ชุดบนก็จะ3-4 หมื่น
ค่ะ
3-4 มือครับผม
ครับ
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวครับพอแต้มล่างอย่างเดียวก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เอาไปชมเอาไปแนมก่อนครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ ชุดล่างของพ่อแต้มเนาะครับเนาะพ่อเพิ่นกระเด็น นี่ครับพี่น้อง มาถึง7 7 2 7 3 7 4พ่อแต้มเอา7หาซ่อนไว้เด้อครับเลยบ่เห็นนี่ครับผม <laughs> 7มาล้วนๆครับ7 2 7 3 7 4 7 5พ่อคนว่าซ่อนไว้ <laughs> นี่ครับชุดบน073ชุดล่างอย่างเดียวครับ
ฟันเก้าตัวเดียว
ครับพ่อเพิ่นบ่ได้เอาสูตรมานำครับที่จริงว่าจะไปหาพ่อเพิ่นอยู่บ้านครับผม
135
โอ้ ตัวประกบ
อันนี้ สูตรเต็มเลยป่ะครับพ่อแต้ม
แม่นครับ
สูตรเต็มไปเลยครับผม
นี่ครับ
9นะครับเนาะ
มีเก้าตัวเดียว
9ตัวเดียวเด่นที่9ประกบ1
ค่ะ
2 3
135ค่ะ
1 3 5ครับ
ครับ
โอ้โห
จับคู่เนาะ
<laughs>
ตาไล่ ครับ จับคู่9 1
93
93 95
โอ้ 95บ่าวเฒ่ามาอีกแล้ว
ครับวิ่ง
วิ่ง9นะคะ
วิ่ง9ตัวเดียว ครับ โอ้พ่อขามเก้าซีจะบ่เก้าซีบ่พ่อ
มันบ่มีซี
บ่มีในสูตรนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่ามื้อนั้นได้คำนวณสองสามสูตรหนึ่งสูตรที่มันเข้า
ครับ ครับ
โอ้พกสีมาพร้อมเนาะพ่อ
ครับ
อืม
อุปกรณ์พ่อเพิ่นเตรียมพร้อม
<laughs> อุปกรณ์ <laughs>
นะครับ
แห้งมาแล้วนี่ก็ได้โดนละ
<laughs>
ลงสีงาม
วิ่ง9ตัวเดียวนะครับเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าอันจับคู่นี่ก็บ่ให้เน้นนะน่าจะฟ้าวเน้นเนาะ
อย่าเฝ้าหนึ่งก็ได้พ่อคือว่าให้เอา
ค่ะ
เพราะว่า
ไปเบิ่งไว้ก่อนบ่หลายคู่บ่หลายชุด
แม่นครับ
ครับ 91 93 95
แต่ว่า งวดที่ผ่านมานี่คือเข้าตัวตรง
กับ เก่าตัวตรง
แม่นครับแต่ว่างวดนี้ มันสิเข้าตัวตรงบ่
75นี่แม่นบ่พ่อ
สูตรนี้ล่ะ
สูตรนี้เห็นบ่
แม่น
อืม
สูตรที่เอามาลงให้เนี่ยสูตรนี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็ FC มักก็ให้กลับตัวนำก็ได้
ครับผม
ครับมันก็บ่แน่นอนเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับเพราะว่า เลขสามหาง
แต่ว่าพ่อแต้มก็จับหลักให้แม่นอยู่ดิพ่อ
ครับเลขหลักผมบ่ค่อยหลุดดอกครับ
เจ็ดนี่ให้หลักสิบเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับผมเจ็ดพ่อแต้มนี่หลักสิบเลย
อืม แม่น เลขหลักนี่แม่นอยู่แต่ว่าจับคู่บ่ถูก
ครับ อืม
ครับ
นี่คือชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
นี่ชุดเต็มของพ่อแต้ม ครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้เอาเบิ้งตั้งแต่โค้งสุดท้ายก็เอาเปรียบเทียบให้เบิ้งเด้อพี่น้อง ก่อนที่พ่อแต้มจะฟันให้โค้งสุดท้ายนะครับบ่าวเฒ่าก็เอาชุดเต็มให้เบิ้ง ครับผม อืม
คือหมุนรวย
พ่อคนนี้ฟันที่หก
ๆลมพัด เอาใส่โลโก้ให้จังไง
ครับผม
ค่ะ
พ่อแต้ม
พัดหนีมาพี่เด้อ
<laughs> ครับท่านผู้ชม
พ่อสามชุดนี่มีชุดมักในใจบ่พ่อ เน้นสุด
มัน บ่ทันมีหม้องมักนะ
ๆค่ะยังทอๆกัน
ก็ ถือว่าเน้นแหละครับพี่
แม่นครับ
ค่ะ
น้องมันสามคูหนึ่งครับผม
เพราะว่า ของคำนวณสองสูตรสามสูตรหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อ่า
ครับมันยังบ่ทันมีตัวเลขมาใส่กันเราก็ยัง
ค่ะ
แมนครับผม
เน้นบ่ทันได้
แมนพอ
ค่ะ
ก็ถือว่ามันน้อยหางส่ำนี้ก็บ่ถือว่าบ่หลายแม่นบ่ครับ
ครับบ่หลายแมนอยู่ครับผม
ค่ะ
บ่
อ่า ครับ
ครับก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเด้อครับเด้อ
ครับ
ค่ะ
FC เอาเอานี่
อ่า เอานี่ครับท่านผู้ชม นะพอ
ฟังคุณโลกเร็ว
<coughs> นี่ครับ ต่องวดเนาะพอเนาะ
แม่นครับ
ครับ1 ตุลา 65นะครับเนาะขับล่างถ้าวิ่งนี่วิ่งวิ่ง9ครับพอแต้มเพิ่นนี่ครับ
ครับ วิ่งเก้าเลย
ปักหลัก10เลยบ่พ่อ
ครับ
ปักหลัก 10เลยเนาะพ่อเนาะ
เนี่ย ครับ
ครับ
ถ้า FC บ่มักจับคู่นี่เก้าหยังกะ เอาใส่ได้เลย
จะประกบกับเก้าถ้าเด่นตัวอื่นถ้ามักตัวอื่น
แม่น
มัก
เออ
นอกเหนือจาก135นี่ก็จับใส่ได้เลยบ่พ่อ
แม่นครับแม่นครับ
จะ 97 92 เนาะครับ
เออ ครับ
พ่อแต้มว่า
เออ
ปักหลักให้เก้า
ครับ
ครับผม อ๋อก็ถือว่า
แต่เด็กท่องนัดหามือแต่เด็กที่ต้องด้วยนี่
มื้อนี้พ่อเพิ่น
ก็คือเห็นนั่นล่ะ
บ่ได้เอาสูตรมานำ นะ <laughs> ครับเนาะก็เพิ่งบกกี่มือครับพี่น้อง
เลขหลักคือว่าบ่ผิดจักงวดดอกเลขหลัก
เลขหลักบ่ผิดเนาะพ่อเนาะ
ครับผมแต่ว่า FC ถ้ามีสูตรดีสูตรเด่นตัวเด่นน่ะก็มาใส่เก้าได้
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับผม
อืม
ค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะในงวดวันที่1ตุลาคมพศ2565เนาะค่ะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพ่อแต้มปล่อยให้ก็มี9135เนาะค่ะตัวเด่นก็คือเก้าเนาะค่ะประกบคู่ให้ก็มี91 93 95เนาะค่ะวิ่งวิ่งเก้าเนาะค่ะค่ะ สำหรับแนวทางเลขบนพ่อแต้มว่าอีกจัก3-4มื้อเนาะค่ะจังมาตามกันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวแม่หมูมาตามให้อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ